วันนี้เราอยู่ที่ Cat Car Wash สาขาท่าอิฐนะครับสำหรับบางคนนะที่ยังไม่เคยเข้ามาใช้บริการของ Cat Car Wash เลย อาจจะยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไง ถ้าสมมติคุณอยากล้างรถเนี่ยต้องใช้งานยังไง เดี๋ยวตามมาดูวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานง่ายๆนะ การใช้งานอ่ะง่ายมากเลยขั้นตอนแรก สมมติว่าคุณมีธนบัตรนะ คุณใส่ธนบัตรเข้าไป หรือถ้าคุณมีเหรียญคุณก็ใส่เหรียญเนี่ยเมื่อกี้ผมเกี่ยวเข้าไป ยี่สิบ บาทนะตัวเลขตัวนี้ก็จะขึ้นจำนวนเงินของเรานะผมไม่พอเราหยอดเหรียญเพิ่มเข้าไป จากนั้นง่ายๆเลย สมมติเราจะฉีดน้ำก่อนนะครับขั้นแรก เราหยิบปืนออกมาก่อนถือปืนไว้นะครับจากนั้นกดปุ่ม ฉีดน้ำแค่นั้นเอง จากนั้นเราก็ฉีดล้างทำความสะอาดรถของเราได้เลยง่ายๆเลย หลายๆคนที่อาจจะอยากลงทุนเปิดคาร์แคร์ล้างรถหยอดเหรียญกับทาง Catcarwash ของเรานะครับ ไม่ต้องกังวลค่ะ เครื่องมีปัญหา เพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของเรามีช่างวิ่งเข้าได้เลย แต่ว่าในกรณีที่สมมติอยู่พื้นที่อาจจะต่างจังหวัดหรือไกล ก็จะมีคิวช่างคอย support ให้ สามถึงห้า วันเข้าถึงแล้วก็ซ่อมแซมให้ครับ จะมีแอดมินหรือเจ้าหน้าที่คอยประสานงานให้รับรองว่าประสานงานได้รวดเร็วแน่นอนครับ